วัดไม่เคยเลยฮะเด็กๆผมบ้านผมเลือกเสื้อแดงบ้านผมก็เลือกเฮียไทยรักไทยเพื่อไทยเพื่อเฮียเพื่อหาอะไรพ่อแม่ผมแม่งอินเพราะว่าเอ้ยคุณทักษิณเขาดูเป็นพ่อค้าที่ดีเขาทำให้ประเทศเราหลุดจาก IMF ตอนนี้เป็นไงไหลสัตว์แดกทุกงบ คือทุกวันนี้มันทุเรศเข้าใจป่ะตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศไรเฮียสิไม่ติดคุกสักวันเดินเข้าคุกแมนแมนแม่งก็ไม่ทำ เสร็จไม่พอเอาน้องสาวตัวเองมาเป็นนายกเสร็จเอาลูกสาวตัวเองเป็นนายกทั้งนั้นที่ความรู้ความสามารถไม่มีมึงว่าประเทศไทยทุเรศปะล่ะ แล้วมึงยังคิดโอ๊ยอุ๊งอิงอุ๊งอิงรักอุ๊งอิงรักพ่อไอ้เหี้ย ไม่มีจะแดกไม่มีจะแดกกันอยู่แล้วยังเสือกรักเขาอยู่กูไม่เข้าใจพวกมึงมากเลย ไม่เข้าใจว่าไม่มีสมองหรือว่าไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าเป็นแค่ติ่งไม่เข้าใจครับเพราะไอ้นายกยุคนี้รัฐบาลยุคนี้ไม่ทำเหี้ยอะไรประเทศพัฒนาเลยฮะเศรษฐกิจระยำมากไม่พอ เขมรแม่งยังเอาหัวใจไปขายอ่ะหัวใจความเป็นไทยอ่ะ แล้วแม่งก็ลบสงครามเพราะว่าน้ำหยดเดียวฮะน้ำเน่าหยดเดียวหรือปลาเน่าตัวเดียวทำให้ชิบหายในประเทศนะครับ ทุกคนบอกอย่ามาอิงอย่ามาอิงใช่อย่ามาอิงแปลว่าอย่ามาตอแหลครับอย่ามามาลีก็แปลว่าอย่ามาตอแหลฉะนั้นอิงกับมาลีนี่มีความหมายเท่ากันฮะ ยุคทักษิณผมรวยครับเม็ดละ300ไม่ไหวกับชุดนี้คืออะไรวะขายยาบ้าเหรอถ้าสมมติขายอยู่ก็เลิกนะไอ้เหี้ยมึงทำให้คนในประเทศทำให้ประเทศชาติยิ่งอ่อนแอลงไอ้พวกขายยาขอให้แม่งตายห่านะขอให้ตายห่าโดนเผาแล้วก็โดนนั่งยางตายนะ คือ ไม่สนับสนุนอะไรที่ทำผิดกฎหมายอะไรอย่างนั้นนะ แม่ขายยาภูมิใจตายห่าขับแลมโบไอ้สัตว์ขายยามึงแม่งขยะเหี้ย สวัสดีทุกคนนะครับเลิกแล้วช่วยเหลือสังคมแล้วครับผม เอาอีกแรงอีกเอ้าอะไรนั่นไปไหนอะไอ้อั๋นน่ะเมื่อกี้ด่าทีหายเลย หน้าตาเหมือนเลยยังพูดไม่ดีคืออะไรอะ คืออะไรอะ คุณสกอยเฮียอะไรอะ พิมพ์อะไรครับไม่เข้าใจ ถูกใจสวัสดีครับสวัสดี